กันด้วยนะครับวันนี้ผมสกิดเกมเมอร์นะก็ จะมา ถามฟอร์ม สิ่งที่ไม่ทำงานคือรีวิว plugin นะ ก็วันนี้จะมารีวิวก็คือมันจะเป็น plugin อะไรนะ เคส เนี่ย ItemCase นะครับเป็นแบบกล่องแบบ CSGO อะครับ นี่ ก็แตรเคสซึ่งมันเป็นบั๊กอะไรก็ไม่รู้ไปแก้ที่นะฮะ ก็ จริงๆไอ้ตัวเนี้ยผมไปหาโหลดมาที่จริงมันถูกลบไปแล้วผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับสำหรับคนที่อยากได้นะฮะ ที่นะเดี๋ยวผมเขียนนะ เอาผมเขียนว่า เคส เปิด เคก็อย่างนี้ก็จะเป็น ได้นะจะเป็นซีฟเคสเตอร์ ชีฟ อ๋อมันเผยชื่อตัวเอง เคก็ได้เลยเคสจริงมันไม่ใช่นี้หรอกไม่ใช่นะผมไปตั้งขา ก็ กล่องเปิดไม่ได้ฮะ ก็น่าจะ ใส่ของ ใส่ไปก็ edit เคสเตอร์ ก็จะเป็นใส่ของ นี่ แล้วก็ใส่หัวสติ๊กเกอร์ใส่ หัวสติ๊กเกอร์ตั้นไปไม่หมด ไม่ใช่ อ่ะ ก็มีอย่างนี้หาอันเดียว ก็ ครับมันแบบไม่ได้นะ มีเรื่อง โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็แล้วก็เหมือนเดิม คลิกที่เพจก็ โอเคนะ โอเคจะมีบอกอยู่นะว่า แอน15 other item ก็คือมีมากกว่านั้นนะฮะก็ ผมขอ copy ไว้นะฮะแล้วก็ดู ว่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวจะเป็นสีฟ้า แล้วจะค่อยๆหยุดนะครับ ผมได้ธนู ยิงวัวยิงวัว ไม่ใช่ ก็ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะ ซึ่งจริงๆเนี้ยที่ผมก็ไปดูในของนั้นมาแล้วนะฮะถูกลบแล้วผมก็ไปเจอคนนึงเขาทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ของเขาเอง ก็เดี๋ยวผมแบบโหลดแบบมีเดียไฟล์ไว้ให้นะฮะ ครับคนที่อยากได้ แบบนั้น ก็ plugin ดีๆอย่างหนึ่งเลยนะฮะ บอกว่าได้แค่นี้ ติดเคสอะไรก็ไม่รู้ ก็นะฮะ แต่ว่ามีกลุ่มของนี้ ก็สามารถเอาไปขายได้นะฮะ บั๊กจริงๆ ดาเพส ก็ การ edit ก็ง่ายๆเลยแค่เขียน case edit ได้นะฮะไม่ได้ใช้ของ ก็นะฮะมีอะไรบ้าง รีเซ็ตรีดี ผมก็ไม่แน่ใจนะ จะลองดู เซต รี ดี ดีเลย อะไรเลย เทสเตอร์1 นาที 1 นิด แล้วก็ ดีเลย ก็ ที่ใส่ของอีกครั้งก็ได้นะฮะเดี๋ยวลองอีกครั้ง อาจจะไม่ได้ เดี๋ยว นะก็ ง่ายเลยฮะ edit นี่แค่นี้ แล้วก็ จะมีแบบท้าซึ่งก็ผ่านไปแล้ว นะฮะ เป็น plugin ที่แบบใช้ง่ายมาก แต่คนที่อยากใช้นะบอกรอไปเนี่ย ขอโทษนะฮะ โอเค นะครับ เราถ่ายได้นะแล้วทำชั้นเนี่ยเราจะเห็นท้ายได้ แบบนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบอย่าลืมกด Like กด subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ชอบ ถ้าเกิดไม่ชอบก็กด dislike นะครับถ้าอยากให้เพื่อนคุณรู้จักผมนั้นก็กดแชร์นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ